ตอนนี้เราอยู่กันในบากุนะคะ เมืองหลวงของประเทศอาเซอร์ไบจานค่ะ จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยนะมีแท่นเป็นที่ขุดเจาะน้ำมันนะคะ ซึ่งถ้ามองไปที่ด้านหลังนะคะ มีกระจายอยู่เต็มไปหมดเลย ในตัวเมืองเลยนะคะ น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีท่อในการเดินก๊าซธรรมชาติ แล้วก็เดินน้ำมันนะ ไม่แน่ใจว่าเดิน ตัวไหนนะคะ แต่ว่ากระจายอยู่เต็มไปหมด ซึ่งอันเนี้ยมีอยู่หลายสีเลยนะ เพราะเขาบอกว่ามีหลายประเทศนะคะ มาได้รับสัมปทานตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกันว่าประเทศที่มีน้ำมันมีก๊าซธรรมชาติเยอะขนาดนี้นะ มีการขุดเจาะกันเยอะขนาดนี้ มีผลยังไงนะคะ กับเศรษฐกิจและการเมืองกับประเทศอาเซอร์ไบจานบ้าง